สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว สิ้นแล้วแม่ชีศันสนีย์ เสถียรธรรมสถาน ออกแถลงการณ์หลังป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย หลังจากก่อนหน้านี้เฟซบุ๊กเสถียรธรรมสถานได้ออกแถลงการณ์ฉบับที่ 1 แจ้งความคืบหน้าอาการป่วยของแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุต ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหารตั้งแต่ปี 2560 และล่าสุดแพทย์ตรวจพบว่ามะเร็งได้เข้าสู่ระยะลุกลามจนเข้าสู่ระยะสุดท้าย ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 7 ธันวาคม 2564 เพจเฟซบุ๊กเสถียรธรรมสถานได้ออกแถลงการณ์ฉบับที่ 2 ระบุว่า แจ้งข่าวการคืนสู่ธรรมชาติของแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุต ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน จากที่ท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุต ป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารและเข้ารับการรักษาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 โดยมีอาการดีขึ้นในช่วงปีแรกและตรวจพบก้อนมะเร็งอีกครั้งในกลางปี 2563 และเข้ารับการรักษาโดยคณะแพทย์อย่างเต็มความสามารถ กระทั่งวันที่ 3 ธันวาคม 2564 พบว่าอาการไม่ปกติอ่อนเพลียมาก คณะผู้ดูแลจึงพาท่านเข้ารับการรักษาอีกครั้ง คณะแพทย์พบว่าก้อนมะเร็งได้ขยายขนาดและลุกลามอย่างมาก ผู้ดูแลจึงตัดสินใจพาท่านกลับมาพำนับที่เสถียรธรรมสถานตามปณิธานของท่านในวันที่ 6 ธันวาคม และคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบในวันที่ 7 ธันวาคม 2564 เวลา 18:23 น.สิริอายุ 68 ปี 1 เดือน 7 วัน และนับเป็น 41 พรรษา บนมรรคาแห่งการตื่น เสถียรธรรมสถานและคณะศิษยานุศิษย์จึงขอประกาศแจ้งข่าวการคืนสู่ธรรมชาติของแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุตให้ได้ทราบโดยทั่วกันด้วยความอาลัยยิ่งสำหรับกำหนดการอื่นๆจะแจ้งให้ทราบในวันถัดไป ทางทีมงาน TRNTV ขอให้ท่านแม่ชีกลับสู่สวรรค์นิพพานด้วยเถิด ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ